ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนั่นแหละใครจะไปรู้ว่ามันจะโดนโกงอ่ะ
เธอแม่งรีบอะรีบแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เอ้ารีบอะไรก็เธอเอาเพจมาแนะนำเราอ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมินจูน Style นั่นเองนะคะทุกคนวันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากๆจริงๆอยากให้จูนทำคลิปเซอร์ไพรส์พี่มินวันนี้จูนจัดให้แล้วนะคะทุกคนและหลายคนก็อาจจะทราบแล้วนะคะว่าต้องพูดยังไงก่อนคือถ้าใครติดตาม IG จูนแล้วก็พี่มินนะคะก็จะเห็นว่าจูนกับพี่มินอะเคยลง story แบบว่าเธออยากได้รองเท้าสเก็ตนู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างนี้นะคะก็คืออ้อนกันไปอ้อนกันมานะคะทุกคนจูนก็เลยไปทำการไปเลื่อนหานะคะในเน็ตว่ามันมีขายไหมเพจขายเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะราคาเท่าไหร่แล้วจูนไปเจอมานะคะคู่นี้นะคะสีม่วงเป็นสีที่พี่มินนะคะชอบมากๆนะคะทุกคนแล้วจูนก็ได้ทำการไปแอบซื้อมาแล้วเขาเขียนไว้ว่ามันเป็น pre-order ประมาณ25วันทุกคน25วันคือจูนก็คิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อมาเซอร์ไพรส์เขาอะแล้วเราจะเก็บความลับอันใหญ่หลวงอันเนี้ยไว้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนตอนแรกอะคิดว่าตัวเองอะจะแบบว่าหลุดปากพูดออกไปก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าเพจนี้นะคะส่งมาไวมากคือแบบว่าไม่ถึง10วันอะไม่ถึง10วันปุ๊บคือรองเท้าสเก็ตมาถึงหน้าบ้านแล้วคือเขาโทรมาแบบถามทางนู่นนี่นั่นแล้วจูนก็รู้แล้วว่าโอ้ยมันเป็นรองเท้าสเก็ตของเราแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยแล้ววันประจวบเหมาะว่าตอนนั้นพี่มินยังไม่ตื่นจูนก็เลยออกไปรับของแล้วก็เอาไปแอบไว้ในตู้นะคะทุกคนต้องบอกก่อนว่าของมาถึงแล้วนะคะแต่ว่าจูนจะแกล้งพี่มินนะคะวิธีแกล้งของจูนก็คือเดี๋ยวจูนจะปลอมเฟซขึ้นมาหรือว่าใช้เฟซเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็ไปโกหกพี่มินว่าเนี่ยไปเจอรองเท้ารุ่นนี้สีนี้แบบที่เธอชอบเลยแต่ว่าราคาถูกกว่าที่จูนจะสั่งจะไปบอกกับพี่มินว่าโดนโกงหรือนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปรอดูในคลิปแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอยากให้ไปเซอร์ไพรส์กันเองนะคะเดี๋ยวจูนออกไปตามพี่มินก่อนแล้วก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะทุกคน เธอ เขาไปเจอไอ้นี่มาเว้ยเอ้าเหี้ยอะไรวะอุ้ยตกใจอะ อะไร
ซุปเปอร์แมนไงไม่เห็นผ้าคลุมไง หนาวอ่ะรีบเปิดแอร์จ้า ขอหน่อย
เอา เขาจะบอกว่าเขาอะไปเจอเพจไอ้นี่มารองเท้าสเก็ตอะสีแบบที่เธออยากได้เลย สีเดียวกันเลย ที่เธออยากได้นี่ แค่2,000 กว่าบาท
ไหนบอกจะไม่ซื้อให้ไง
ก็อันนี้มันดูดิที่ดูตอนนั้นเท่าไหร่
3,000
3,000เท่าไหร่
ไม่รู้ว่า3,000กว่าบาท
อันนี้แค่2,000 อ่าสีนี้ด้ว
คำว่าแค่2,000จะสั่งให้ใช่ไหม
ย ก็แค่ให้ดูแค่ให้ดู
ต้องสั่งแล้ว
โอ้
สั่งดิไหนบอกว่าตอนนั้นบอกว่าถ้ามัน1,000 2,000ก็จะสั่งให้อยู่หรอกเนี่ยมัน1,000 2,000แล้วเนี่ยสั่งให้ดิ
ไหนราคาไหนราคา
สั่งเร็วเป็นเร็ว
สั่งเร็วเป็นเร็ว
เออถ้าไม่สั่งมาสักทีก็เล่นไม่เป็นสักที
แล้วถ้าสั่งมาถ้าสมมุติเขาสั่งแล้วเขาได้แหละ เออถ้าเขาสั่งให้เธอพูดเขาได้แหละเพราะมันเขา
ได้รองเท้าสเก็ตไงสั่งรองเท้าสเก็ตก็ได้รองเท้าสเก็ต
ไม่ใช่และตัวเขาอะได้อะไรเขาแลกเปลี่ยนจากเธอ
เอาตังค์เขาไปก็ได้
โอ้
เขาสั่งเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะจะมีข้อแลกเปลี่ยนอ่ะ
ไม่เอาเป็นอย่างอื่นเขาไม่ได้อยากได้ตังค์หรือว่าอะไรเลย
แล้วก็พูดมา
จุ๊บ100 ครั้ง
โอ้เยอะไปไม่มีแรง
เขาจุ๊บเธอเธอนอนเฉยๆ จุ๊บ100 ครั้งเอาปะล่ะ ให้คิดเออให้คิดไม่แต่ต้องรอได้รองเท้าก่อนแล้วเขาถึงจะจุ๊บ100 ครั้ง
ให้จุ๊บแล้ว อยากโดนจุ๊บแล้ว
เอามัดจำเหรอ มัดจำเหรอฮะโอ้
จุ๊บ
มัดจำเหรอ มาดิ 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 เธอจุ๊บเขาก่อน50
จุ๊บ
ครั้ง5 ครั้ง5 ครั้ง จุ๊บเขาดิ5 ครั้ง
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ยังไม่ได้แปรงฟันเลยนี่
สรุป
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย สั่งเลย
อันนั้น pre-order นะ3,000
เคี่ยวเงินบอกให้ป๊าป๊าสั่งเลยสั่งเลยครับมัมมี่อยากได้งำงำงำ
2,000สรุปจะเอา3,000หรือ2,000
ไป
ถ้ากลัวถ้าแบบว่ากลัวว่า2,000มันจะแบบคุณภาพเหมือนกันไหมอะไรประมาณเนี้ยกลัวเปล่า
ก็เอามาแค่ฝึกเล่นนะถ้าเล่นเก่งค่อยเอาแบบแพง
ก็มันเหมือนกัน มันแบบเหมือนกันเลยสีเหมือน
ๆมันมีราคาแพงๆด้วย 7-8 พันนู่น
เนาะ ก็รู้หมายถึงว่าอันเนี้ยมันเหมือนกันเลยเข้าใจไหมแต่เขากลัวว่ามันจะแบบคนละเกรดหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
อ่าฮะ สั่งเลยเข้าใจไหมสั่งเลยมันถูกแล้วถ้าเกิดว่ามันพังมันอะไรก็คือซ้อมไงซ้อม
โอเคโอเค อืมอืม พิมพ์ไปแล้ว เดี๋ยวถามก่อนว่า ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวซี่หา
สั่งแล้วไง
ทักหายเมื่อตอนเย็นทักหาอยู่ ว่านี่เขาบอกว่า โอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้
บ้าไปแล้วโอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้มีที่ไหน
ก็ดูสิอ่ะดู มันก็ต้องส่งได้ โอนเลยปะล่ะ2,050 บาท รวมส่ง
<laughs> สั่งจริงวะเนี่ย
จริง
ไหนเอามาดู
โอนแล้ว
ขอดูหลักฐานการโอนครับ
<laughs> โอนแล้วเรียบร้อย
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่มินมันออกไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนแล้วจูนอะโอนเงินแบบว่าโอนเงินไปแล้วนะคะแต่ว่าโอนไปบัญชีเพื่อนนะคะทุกคน <laughs> โอนไปบัญชีเพื่อนแล้วตอนนี้เพื่อนก็โอนคืนมาแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าถ้ารู้ว่าโดนโกงอ่ะคุณมินเขาจะรู้สึกยังไงนะคะทุกคนแล้วก็ reaction ของเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนมารอดูด้วยกันนะคะ เธอ
อะไร
มันบล็อกเขาแล้วเนี่ย
เธอเห็นยูนิคอร์นเขาไหมเนี่ย
ฟังดิ
โอ๊ย
มันบล็อกเขาแล้วเนี่ย
อะไรบอก
ที่สั่งไปเมื่อกี้เขาโอนตังปุ๊บมันก็บล็อกเขาเลยเนี่ย
อะไร
รองเท้าสเก็ตเธออะ
มันไกลดูไม่รู้เรื่องเอามาดู
มันบล็อกเขาแล้ว
เอามาดู
เธอแม่งรีบอะรีบแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เอ้ารีบอะไรก็เธอเอาเพจมาแนะนำเราอ่ะ
ผิดที่เขาเองแหละ 2,000 โอ้
จริงจังปะเนี่ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ให้ดูไม่ดูล่ะ
ก็ดู
ก็บอกให้ดูว่ามันบล็อกไปแล้วมันบล็อกไปแล้วแล้วคือไม่เชื่อเหรอบอกไปเนี่ย
เอาแล้วมาหัวเสียใส่เราทำไมอ่ะ
ตัง2,000เลยนะเว้ย ว่าแล้ว
ทั้งหมดมันเท่าไหร่
ก็บอกไปแล้วว่า2,000 2,000แล้วก็รวมค่าส่งอีก
ก็เดี๋ยวเขาโอนคืนให้เธอก็ได้
จะเอาตังค์มาจากไหน
เขา เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆโอนไม่ได้ไงล่ะต้องโอนทีเดียวไงก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนั่นแหละใครจะไปรู้ว่ามันจะโดนโกงอ่ะ ก็คนมันอยากได้อะอยากได้มาตั้งนานแล้วอ่ะ
ไม่น่าเลยว่าแล้วไม่ถูกจังถูกจัง
ก็เอามาแนะนำเขาเองเออเขาไม่โทษเธอก็ได้แต่เธอเอามาแนะนำเขาอ่ะ
ก็เขาไม่รู้ไงว่ามันจะโกงอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาผิดเองเขาผิดเองเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเองแล้วกัน
โหยแม่งเลย
อะไรจะขนาดนั้นวะ
เสียตังค์ฟรี
ตังในบัญชีเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ โทรศัพท์ก็ หายไปไหนหมด
เป็นไรอ่ะ ฮะ
ก็ดูเงินคืนให้เธอเนี่ยแล้วมันก็พอเธอจะเอาเลยไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
อะไร
แต่เด้
โอ้
ได้มาแล้วมันคามุยมาเอาไป
แล้วทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เด่นเด่ แดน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 ถ่ายคลิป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  นี่ รองเท้าสเก็ตสีม่วง มีไฟด้วยนะ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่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 
ไอ้ ล้อเดียวเอง
ดีใจไหมน่ะ
ก็ดูเธอทำดิให้ดีๆดีใจกว่านี้เยอะเลย
ให้เฉยๆมันก็ไม่ใช่จูนสิอ่ะชอบไหม ดูก่อนชอบไหม
มันก็เป็นแบบที่มองกันไว้อะ
แล้วนี่เขาจะบอกนะว่าความจริงอ่ะเขาอยากให้มินแกะเองทุกคนคะคืออันนี้นะคะจูนบอกก่อนเลยว่าจูนอยากให้พี่มินแกะเองนะคะแต่ว่าตอนที่เขามาส่งของเขาบอกว่าให้ตรวจสอบสินค้าก่อนเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ส่งมาจากประเทศจีนนี่ กล่องคือเป็นแบบ ภาษาจีนอะไรเต็มเลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่แบบจูนเห็นแล้วจูนอึ้งคือ safety แฮน
บอดี้
safety มันคือแม
เออ
สอย่างนี้มันคือที่ปิดปาก
มันส่งมาไกลสะอาดหรือเปล่า เออ
แต่ว่าของแถมมีแบบหลายอันมากนะจูนแกะตอนจูนแกะปุ๊บจูนก็แบบอยากให้พี่มินแบบเห็น
อ่ะร่วงหมดแล้ว
จูนอยากให้พี่มินแบบว่าเห็นเองนะคะคนแรกแต่ว่า เขาให้แกะแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเช็คของก่อนนะคะทุกคนดีใจไหมเนี่ย
มันก็ดีใจอะแต่ว่าให้ธรรมดามันดีใจกว่าอะ
ร้องไห้ปะ
ไม่ร้องหรอกแต่ว่าเธอชอบดุเขาเขาไม่ชอบทำไมชอบเอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องอะไรใหญ่ๆเขาไม่ค่อยชอบ
เขาซื้อให้เขาแค่แกล้งเล่นเฉยๆ
ให้ดีๆก็ดีอยู่แล้วอ่ะซึ้งกว่าอีก
<laughs> โอเคนะคะทุกคนถ้าใครอยากเห็นพี่มินเล่นสเก็ตนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าไง
ยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ยังไม่เคยเล่นนะคะต้องบอกก่อนว่ายังไม่เคยเล่นนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะคอมเมนต์อาจจะมีคลิป
วันนี้
มา ให้ทุกคนดูนะคะว่า เล่นสเก็ตนะคะทุกคนรองเท้าสเก็ตเดี๋ยวจูนจะไปสั่งสเก็ตบอร์ดเขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดหรือ wakeboard หรืออะไรวะสเก็ตบอร์ดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
surf
เซิร์ฟมันเอาไว้เล่นในทะเลหรือเปล่า
อ้าวเหรอนั่นแหละเดี๋ยวจูนจะไปสั่งมาเล่นคู่กับพี่มินนะคะทุกคน ชอบ
ดำปีเลย
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วๆโอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จูนด้วยนะคะทุกคนนี่ก็เป็นคลิปเซอร์ไพรส์พี่มินแบบ hardcore นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ